การดูแลผู้ป่วยผ่าตัดต้อกระจก เลนส์ตาหรือแก้วตาอยู่ลึกเข้าไปในดวงตาหรือม่านตา สามารถสังเกตมองเห็นได้ผ่านรูม่านตา มีลักษณะใส กลม นูน อ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นได้ ถูกบรรจุในถุงหุ้มเลนส์ที่มีลักษณะบางใส เลนส์ตาจะเป็นทางผ่านของแสงและรวมแสงไปยังจอประสาทตา ส่งผ่านเส้นประสาทตาเพื่อไปยังสมอง ทำให้มองเห็น นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ปรับระยะความชัดเจนของภาพ มองภาพได้อย่างใกล้และไกล ต้อกระจกเป็นภาวะที่ใช้เรียกเลนส์ตาที่มีลักษณะขุ่น อาจมีสีขาวขุ่น สีเหลือง หรือสีน้ำตาล ทำให้แสงผ่านจอประสาทตาได้น้อย ภาพที่เกิดขึ้นจึงเห็นไม่ชัด เกิดอาการที่เรียกว่าตามัว อาการของต้อกระจก แรกเริ่มสายตามัวลงช้าๆ ตามัวเหมือนมีหมอกมาบัง และเริ่มรบกวนการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน เช่น การขับรถ การอ่านหนังสือ จะลำบากขึ้น แต่ไม่มีอาการปวดตา อาการตามัวจะมากขึ้นถ้าใช้สายตาในที่ที่มีแสงจ้า ช่วงที่มีแสงสว่างน้อยหรือสลัว เห็นภาพได้ชัดเจนกว่า จนบางรายมองเห็นแสงไฟจากรถที่วิ่งผ่านมาในเวลากลางคืน อาจจะเกิดภาพซ้อน ถ้าปล่อยไว้นานอาการตามัวจะมากขึ้นเรื่อยๆ จนอาจถึงขั้นมองเห็นภาพเพียงเงาเคลื่อนไหว ถ้าทิ้งไว้โดยไม่ได้รักษาด้วยการผ่าตัดอย่างเหมาะสม อาจเกิดอาการแทรกซ้อนขึ้น เช่น ปวดตาอย่างรุนแรง ลุกลามเป็นต้อหินเฉียบพลัน หรือม่านตาอักเสบ ซึ่งถ้ารักษาไม่ทันอาจทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็น หรือตาบอดในที่สุด สาเหตุการเกิดต้อกระจก ปัจจัยส่วนใหญ่เกิดจากความเสื่อมของเลนส์ตาตามวัย พบในผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป จากกรรมพันธุ์ หรือได้รับอุบัติเหตุจากการกระทบกระแทกอย่างรุนแรงบริเวณศีรษะ ใบหน้า เช่น ถูกไม้ฟาด ถูกของมีคมทิ่ม หรือเศษโลหะกระเด็นเข้าตา เป็นต้น หรือสาเหตุจากโรคตาบางชนิด เช่น โรคจอประสาทตา โรคต้อหิน หรือการอักเสบของกระจกตา เป็นต้น และโรคอื่นๆที่อาจทำให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้น เช่น โรคเบาหวาน หรือผู้ที่รับประทานยาสเตียรอยด์เป็นประจำ ขั้นตอนการรักษาและการเตรียมตัวผู้ป่วยก่อนผ่าตัดต้อกระจก โรงพยาบาลพัทลุง 1. เมื่อผู้ป่วยมีอาการตามัว มองไม่ชัด มีปัญหาเรื่องการมองเห็น ผู้ป่วยยื่นบัตรที่ห้องบัตร รับบัตรคิว ให้ผู้ป่วยมาตรวจแผนกจักษุ 2. เมื่อผู้ป่วยถึงแผนกจักษุจะได้รับการซักประวัติ วัดสายตา วัดความดันลูกตา รอพบจักษุแพทย์ 3. พบจักษุแพทย์ ตรวจวินิจฉัยโดยการใช้กล้องจุลทรรศน์ แพทย์วินิจฉัยว่าผู้ป่วยเป็นต้อกระจก ผู้ป่วยและญาติทำกลุ่มเพื่อฟังคำอธิบายเรื่องโรคต้อกระจก และฟังคำแนะนำการปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดต้อกระจก การรักษาต้อกระจกทำได้หลายวิธี 1. การใช้แว่นตา 2. การใช้ยาหยอดตา และ 3. การผ่าตัด การผ่าตัดต้อกระจกทำได้หลายวิธี คือ การนำเลนส์ตาขุ่นออกแล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียมไปแทนที่ โดยภายใต้การหยอดยาชาหรือฉีดยาชารอบตา โดยไม่ต้องดมยาสลบ การผ่าตัดมี 2 วิธี คือ 1. การสลายต้อกระจกด้วยคลื่นความถี่สูง โดยใช้ปลายของเครื่องมือที่มีขนาดเท่าปากกา สอดผ่านแผลที่ขอบตาดำ เข้าไปสลายเลนส์แก้วตาที่ขุ่นแล้วดูดออกมา ตัวอย่างการผ่าตัดแบบที่ 1 2. การผ่าตัดนำเลนส์แก้วตาเทียมออกทั้งก้อน ใช้ในกรณีแก้วตาขุ่นและแข็งมากจนจำเป็นต้องเปิดแผลบริเวณขอบตาดำขนาดยาว แผลผ่าตัดวิธีนี้จะมีลักษณะใหญ่กว่าวิธีแรก เมื่อนำเลนส์ตาที่ขุ่นออกมา จะใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ หลังผ่าตัดผู้ป่วยสามารถมองเห็นได้ทันที และลุกขึ้นทำกิจกรรมเบาๆได้ โดยนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล 1 คืน เปลจากห้องผ่าตัดจะมารับผู้ป่วยที่หอผู้ป่วย เพื่อพาผู้ป่วยไปยังห้องผ่าตัด การปฏิบัติตัวขณะผู้ป่วยมาถึงห้องผ่าตัด และการปฏิบัติตัวขณะผ่าตัด ห้องรอผ่าตัด พยาบาลจะรับผู้ป่วยให้นอนเปลนอนในห้องรอผ่าตัด ตรวจสอบและประเมินความถูกต้องของเอกสาร และการเซ็นยินยอมผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการสวมหมวก การหยอดยาชาตาข้างที่ผ่าตัด และประเมินการขยายของม่านตา ได้รับการประเมินความกังวลใจ ดูแลด้านจิตใจก่อนเข้าห้องผ่าตัด ผู้ป่วยต้องได้รับการดูแลให้ถ่ายปัสสาวะทุกราย ข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวระหว่างผ่าตัด 1. ผู้ป่วยได้รับการฉีดยาชาบริเวณใต้ตาที่ทำการผ่าตัด ให้ผู้ป่วยนอนนิ่ง ๆ ไม่กรอกตา จะรู้สึกเจ็บเล็กน้อยหลังฉีดยาชา หากมีอาการผิดปกติ เช่น หายใจไม่ออก อึดอัด มึนศีรษะมาก รีบแจ้งพยาบาลให้ทราบ เพราะอาจแพ้ยาชาได้ 2. ให้ผู้ป่วยนอนนิ่ง ๆ ไม่ไอ ไม่จาม ระหว่างผ่าตัด ไม่ส่ายหน้าไปมา เพราะมีเครื่องมืออยู่ในตาของผู้ป่วย ห้ามหลับ เพราะขณะหลับอาจเผลอส่ายหน้าหรือสะบัดหน้าได้ 3. ผู้ป่วยรู้สึกมีน้ำไหลเข้าตาตลอดเวลา จะได้ยินเสียงเครื่องมือสลายต้อกระจกทำงาน ซึ่งไม่ต้องกังวล ผู้ป่วยจะไม่รู้สึกเจ็บขณะผ่าตัด ให้มองไฟนิ่ง ๆ ไม่กรอกตาไปมา 4. ระหว่างผ่าตัดจะมีผ้าคลุมหน้าตลอดเวลา อาจหายใจไม่สะดวก ให้หายใจทางปาก หากคลุมผ้าแล้วรู้สึกอึดอัดมาก ทนไม่ไหว ให้ผู้ป่วยบอกก่อนเริ่มผ่าตัด หากทนการคลุมผ้านานไม่ได้ อาจต้องนัดวันผ่าตัดใหม่ 5. ระหว่างผ่าตัดให้วางแขนข้างลำตัว โดยมีผ้าสอดแขน เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเอามือมาโดนจักษุแพทย์ เพราะจะทำให้เกิดการอักเสบที่ตาได้ หลังผ่าตัดจะปิดตาข้างที่ผ่าตัดไว้ เปลจะรับผู้ป่วยจากห้องผ่าตัดไปส่งหอผู้ป่วยเดิม ผู้ป่วยสามารถลุกเข้าห้องน้ำปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเบาๆได้ตามปกติ หากมีอาการปวดตาให้รับประทานยาแก้ปวดได้ หลีกเลี่ยงการนอนทับข้างที่ผ่าตัด 2 สัปดาห์ แพทย์จะเปิดตาในวันต่อมาเพื่อตรวจตาอย่างละเอียด หากไม่มีอาการผิดปกติ แพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ ซึ่งจะได้รับใบนัดติดตามอาการอีก 1 สัปดาห์ และยาหยอดตาป้องกันการติดเชื้อของแผลผ่าตัด และยารับประทานแก้ปวดก่อนกลับบ้าน ข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวเมื่อกลับบ้าน 1. เมื่อผู้ป่วยกลับบ้าน ญาติสามารถทำความสะอาดรอบตาได้เอง โดยพยาบาลจะสาธิตวิธีการเช็ดตา หยอดตาให้ผู้ป่วยและญาติก่อนกลับบ้านทุกราย 2. เริ่มใช้ยาหยอดตา และรับประทานยาโรคประจำตัว รวมทั้งยาต้านการแข็งตัวของเลือดได้ตามปกติ 3. ห้ามล้างหน้า ควรใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำสะอาดเช็ดใบหน้า ห้ามให้น้ำกระเด็นเข้าตา และระวังสิ่งแปลกปลอมเข้าตาอย่างน้อย 1 เดือน 4. สระผมอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ในท่านอน โดยระวังอย่าให้น้ำเข้าตา 5. ควรใส่ที่ครอบตาตลอดเวลาเป็นระยะเวลา 1 เดือน ไม่ควรถอดออกนอกจากเวลาเช็ดตา หลังจากผ่าตัด หากครบ 2 สัปดาห์ สามารถเปลี่ยนไปใส่แว่นตากันแดดได้ และช่วงเวลากลางคืนต้องใส่ที่ครอบตาตามเดิม 6. ควรใช้ที่ครอบตาขณะนอนหลับอย่างน้อย 1 เดือน 7. ไม่ควรยกของหนักเกินกว่า 5 กิโลกรัม เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ ไม่ควรขยี้ตา ก้มศีรษะต่ำกว่าเอว ประกอบอาหาร หรือเข้าไปในที่ที่มีฝุ่นควัน 8. ระวังอย่าให้ท้องผูก และระวังการไอจาม หากต้องการไอหรือจาม ห้ามกลั้นไอจาม ให้อ้าปากกว้าง เพื่อลดแรงของการไอจาม และให้แจ้งแพทย์เพื่อขอยาแก้ไอก่อนจำหน่าย 9. สามารถออกกำลังกายได้เบาๆ รับประทานอาหารได้ตามปกติ หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เพราะจะทำให้เคืองตา น้ำตาไหลได้ 10. ระวังของแข็งกระแทกตาแรงๆ เพราะอาจทำให้เลนส์ตาเลื่อนหลุดได้ง่าย 11. มาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งเพื่อติดตามอาการ 12. สังเกตอาการผิดปกติ เช่น เห็นภาพมัวลง ปวดตามาก รับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่ทุเลาลง ตาบวมแดง หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หากมีอาการดังกล่าว ให้รีบมาพบแพทย์ก่อนวันนัด โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ